สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 16 ในบทที่ 6 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วรินต้งของเราจำเป็นจะต้องไปช่วย
拳头白身身向着云霄，云转把红花去扑面而来的缠绕，
อะไรนะ เสี่ยวเตียวของเรานะ ที่กำลังโดนสามประมุขจะจัดการนะเพราะมันเป็นความแค้นระหว่าง
剪影排山倒海的微笑，
สำนักหยวนเหมือนกับเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า
游走来去天旋大陆光阴飘渺，
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับบีบหัวใจเหลือเกินไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
掌中握紧的眼，热意汇聚在指尖。
บทที่ 6 ดิ้นรนสุดชีวิต ฟิวทั้งสองกลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าไปความเร็วถึงขีดสุดตรงดิ่งไปที่โลกแห่งความเป็นตายที่ขังเซี่ยวเตียวเอาไว้ทั้งคู่ดิรู้ดีว่าโอกาสมีชีวิตรอดนั้นน้อยนิดหากคิดจะช่วยเหลือเซี่ยวเตียวที่อยู่ข้างในไม่ว่าพวกเขาจะดิ้นรนเพียงใด ช่องว่างระหว่างพวกเขากับกลุ่มของเทียนหยวนจือยังห่างกันเกินไป ไม่รู้จักเจียมกะลาหัวซัดจริงเทียนหยวนจือยิ้มบางเมื่อเห็นภาพตรงหน้ามือทั้งสองไพล่หลังแววตาเลือดเย็นฉายในส่วนลึกของดวงตา ปัง เหยินหยวนจือแค่นหัวเราะ ในเมื่อไอ้นี่เต็มใจจะถอนตัวออกจากสำนักเต๋าข้าก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้าสำนักเต๋าสินะ <laughs> เหยินหยวนจือกางมือออกเมื่อพูดจบพลังงานสีดำขาวที่เต็มไปด้วยคลื่นเซิงและคลื่นซือก็กวาดออกมาเปลี่ยนเป็นดัชนียักษ์พุ่งผ่านอากาศกดลงบนร่างของทั้งสองปังปัง พื้นที่ถล่มลงเมื่อดัชนีกดลงพลังนี้ทำให้ทุกคนในเมืองขนพองสยองเกล้าวนี่ไม่ใช่การต่อสู้ของจอมยุทธในระดับเดียวกันเลยดัชนีแสงทะลุอากาศมาถึงก็หมุนเชี่ยวกราดรอบร่างหลินต้งกับเซี่ยวเหยียนไว้อย่างรวดเร็วพลังมหาศาลทำให้หลายคนรู้สึกหวาดกลัว ไปช่วยพี่ใหญ่พี่รองกันเถอะพยัคฆ์สีดำที่เป็นร่างจริงของเซี่ยวเหยียนส่งเสียงคำรามต่ำโดยไม่รีรอคำตอบของหลินต้งเขาก็กลับตัวพุ่งไปหาดัชนียักษ์ อ๋อมันบอกว่าพี่ใหญ่นะครับไปช่วยพี่รองเถอะนะ ตอนนี้ต้องมีใครบางคนสกัดการโจมตีเอาไว้ไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครไปถึงพื้นที่โลกแห่งความเป็นตายได้เลยโฮกร่างของเซี่ยวเหยียนพุ่งออกไปพร้อมกับคำรามก้องฟ้าดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงโลหิตขณะที่แสงสีดำกลุ่มมหึมาพวยพุ่งออกจากร่างของเขาอย่างรุนแรงลวดลายแสงแปลกประหลาดก็ผ่านไปทั่วผิวของเขา ปังปัง ลวดลายแสงกระจายไปทั่วร่างหยดเลือดจำนวนมากก็ผุดขึ้นบนร่างของเซี่ยวเหยียนเลือดร้อนระอุพุ่งออกมาระลอกแล้วระลอกเล่า สังเวยโลหิตวิญญาณเทพปีศาจเลือดสดกระเซ็นออกมาในที่สุดก็รวมตัวกับแสงสีดำอย่างรวดเร็วทุกคนมองเห็นห้วงมิติเริ่มบิดเบี้ยวพยัคฆ์แสงสีดำเรือนรางขนาดหลายร้อยศอกก็เยื้อนยากออกมาจากข้างใน ยามที่พยัคฆ์แสงสำแดงปรากฏตัวรังสีเก่าแก่ก็แผ่ออกมาจากร่างเวลานั้นทุกอย่างเหมือนย้อนกลับไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์ ร่างของเซี่ยวเหยียนลดขนาดลงอย่างรวดเร็วเมื่อพยัคฆ์แสงสีดำปรากฏตัวเขาจ่ายพลังมหาศาลเพื่อปลดปล่อยกระบวนท่านี้ออกมาพยัคฆ์แสงสีดำตระหง่านอยู่บนฟ้าดวงตาพยัคฆ์ฉายแววแห่งความสติปัญญาขณะมองดัชนีแสงที่วุ่งแหวกอากาศมาในที่สุดร่างใหญ่โตก็เปลี่ยนเป็นสายฟ้าสีดำพร้อมกับรังสีเก่าแก่เข้มข้นชนกับดัชนีแสงด้วยเสียงดังสนั่นต่อหน้าสายตานับไม่ถ้วนปัง ละลอกคลื่นกว้างใหญ่หน้าสะพรึงกวาดไปทั่วฟ้าร่างของเซียวเหยียนกระเด็นไปข้างหลังพร้อมกับเลือดสดไหลท่วมร่างดูน่าอนาถมากแม้เซียวเหยียนจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาก็ยังพยายามที่จะสกัดดัชนีแสงเอาไว้แม้ว่านี่เป็นกระบวนท่าการโจมตีธรรมดาของเหยินหยวนจือแต่เซียวเหยียนจำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อจะสกัดมันเอาไว้ เซียวเหยียนลินต้งเหลือบมองร่างโชกเลือดของเซียวเหยียนทางมือทั้งคู่กำแน่นโทสะและไอสังหารฉายในดวงตาของเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หยุดเคลื่อนไหวเขาพุ่งตรงไปที่โลกแห่งความเป็นตายด้วยความเร็วที่มากกว่าเดิม ฮ่าฮ่าถึงกับต้านการโจมตีของข้าได้สมกับเป็นเผ่าพยัคฆ์ภูตสวรรค์จริงๆเหยินหยวนจือหัวเราะเบาๆจากนั้นสายตาก็เบไปทางหลินต้งที่อยู่ไกลออกไปพร้อมกล่าวเย้ยหยัน แม้แต่เทพอสูรเพียงพรฟ้ายังไม่สามารถทำลายโลกแห่งความเป็นตายของข้าได้แล้วเจ้าจะทำอะไรได้เหรอเหยินหยวนจือไม่ได้โจมตีโลกแห่งความตายมีทั้งคลื่นเซิงและคลื่นสื่อจากนั้นไม่ใช่สิ่งที่หลินต้งที่อยู่ในขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่8จะสามารถแตะต้องได้คุณสมบัติทั้งของทั้งคู่แตกต่างกันหากหลินต้งอยู่ติดอยู่ในคลื่นสื่อและคลื่นเซิงแล้วก็แม้แต่วิญญาณอภิมนุษย์ของเขาก็จะกลายเป็นผุยผงในพริบตาหลินต้งไม่ตอบดวงตาเขาแดงก่ำพร้อมกับกำหมัดแน่นคลื่นหยวนยิ่งใหญ่แผ่ออกมาพร้อมกับค่ายกลแสงลึกลับที่ปรากฏตรงหน้าด้วยความเร็วอันน่าตกใจก่อนขยายอย่างรวดเร็ว อึก หลินต้งไม่รีรอเมื่อค่ายกลแสงอุบัติขึ้นเลือดสดหลายคำที่ร้นเปี่ยมไปด้วยคลื่นหยวนบริสุทธิ์พ่นลงไปในค่ายกลแสงรัศมีสว่างจ้าปรากฏขึ้นในค่ายกลพร้อมกับเริ่มหมุนภายใต้การควบคุมของหลินต้ง วาบ สัญลักษณ์แสงจำนวนมากแผ่ออกจากค่ายกลที่หมุนขวางจากนั้นลำแสงก็ยิงออกมาจากค่ายกลางค่ายจากศูนย์กลางค่ายกลชนเข้าไปที่โลกแห่งความเป็นความตายชา เสียงดังสนั่นแผดออกมาเมื่อลำแสงพุ่งออกไปจากนั้นทุกคนก็ตกตะลึงเมื่อเห็นว่าม่านพลังที่แสงที่ก่อตัวจากคลื่นเซิ่งและคลื่นสื่อเริ่มแสดงสัญญาณสลายตัวเมื่อลำแสงตกกระทบ เอ๋ สีหน้าเยาะเย้ยของเหยินหยวนจือเปลี่ยนไปทันใดนั้นดวงตาของเขาก็จ้องเขม็งไปที่ค่ายกลที่กำลังหมุนคว้างพร้อมกับเอ่ยพึมพำนี่พลังงานอะไรกันทำไมถึงกลัดกร่อนคลื่นเซิ่งและคลื่นสื่อได้ อึก เลือดสดพุ่งออกจากปากหลินต้งอีกคำหนึ่งสีหน้าเขาซีดขาวอย่างรวดเร็วขณะที่รัศมีอ่อนแสงลงอย่างมากเขารู้ดีว่าแม้ตนเองจะมีพลังสลายค่ายกลเคลื่อนพิภพแต่ก็เป็นแค่น้ำบริสุทธิ์หยดหนึ่งในมหาสมุทรเท่านั้นเมื่อเทียบกับเหยินหยวนจือ เสี่ยวเตียวทำลายซะลินต้องรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสลายโลกแห่งความเป็นตายแต่เขาไม่จำเป็นต้องทำลายทั้งหมดเพียงแต่สั่นคลอนรากฐานให้เสี่ยวเตียวสักเล็กน้อยเท่านั้นพลังสลายตัวไหลเข้าไปในโลกแห่งความเป็นตายเวลาเดียวกันคลื่นพลังบางอย่างก็เริ่มที่ผิวของม่านแสงเห็นได้ชัดว่ากำลังเกิดการไม่เสถียรแล้วโฮกตอนนี้เสี่ยวเตียวเงยหน้าขึ้นคำรามเสียงก้องจากด้านในพลังงานสีม่วงดำรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งและเปลี่ยนเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่ราวพันศอกตบลงบนโลกแห่งความเป็นตายอย่างรุนแรงปังปังปัง ระลอกคลื่นป่าเถื่อนและรุนแรงแผ่ออกมาอย่างควบคุมไม่ได้เสียงระเบิดดังกึกก้องออกมาจากม่านแสงอย่างรวดเร็วจากนั้นทุกคนเห็นว่าโลกแห่งความเป็นตายถล่มลงมาสุดท้ายระเบิดออกอย่างสมบูรณ์ท่ามกลางเสียงแตกร้าวเป็นชุดปังปัง โลกแห่งความเป็นตายระเบิดออกสิ่งมีชีวิตมหึมาที่ถูกขังอยู่ข้างในก็สยายปีกค้างคาวยักษ์ออกมาบดบังแสงตะวันเอาไว้แสงสีม่วงดำแผ่ออกห่อหุ้มร่างพี่น้องของทั้งสองเอาไว้ภายในดวงตาแดงฉานของเซี่ยวเตียวมองร่างโชกเลือดอันน่าอนาถของพี่น้องที่มีรัศมีอ่อนพลังจางมากความโหดร้ายและบ้าคลั่งพุ่งพรวดออกจากดวงตาขนาดใหญ่นี่เป็นครั้งแรกที่สามพี่น้องถูกบีบจนมีสภาพน่าอนาถตลอดหลายปีที่ผ่านมายิ่งกว่านั้นคนที่ภาคภูมิใจในตนเองอย่างเขาถึงก็ต้องให้คนอ่อนแออย่างมากกว่าอย่างลินต้งกับเซี่ยวเหยียนมาเสี่ยงชีวิตมาช่วยเหลือเซี่ยวเตียววางร่างทั้งสองไว้บนหลังอย่างอ่อนโยนจากนั้นดวงตากระหายเลือดก็จ้องไปที่กลุ่มของเทียนหยวนจือไม่นานเสียงคำรามขมขื่นก็ดังไปทั่วท้องฟ้า อักขระประจำเผ่าคลืนเมื่อเสียงคำรามของเซี่ยวเตียวดังขึ้นอักขระซับซ้อนมากมายก็ปรากฏและฉายแสงเรืองรองบนปีกค้างคาวอักขระเหล่านี้ถูกสร้างมาจากสายเลือดแห่งเผ่าพันธุ์และส่งคลื่นทรงพลังซับซ้อนกว่าและส่งพลังมากเบาบางออกมาชี แสงสีแดงฉายบนปีกค้างคาวของเซี่ยวเตียวจากนั้นอักขระลึกลับก็เริ่มหายไปทีละตัวละตัวราวกับว่าเปลี่ยนเป็นเลือดไหลเข้ามาในร่างของเซี่ยวเตียวเฮือกอักขระจางหายไปร่างใหญ่โตหลายพันศอกของเซี่ยวเตียวก็เริ่มขยายขนาดอย่างบ้าคลั่งเงาของเขาปกคลุมไปทั่วเมืองยี่มัวจนมิดเวลาเดียวกันรัศมีของเซี่ยวเตียวก็เพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งใน10ลมหายใจสั้นๆก็อยู่ในระดับรุนแรงในสายตาของกลุ่มเทียนหยวนจื่อพวกเขามีสีหน้าครึ้มลงตอนนี้พลังของเซี่ยวเตียวฟื้นฟูจนถึงขีดสุดโดยมีการเปิดอักขระประจำเผ่า ไอ้หมาแก หยวนเหมินวันนี้ข้าจะหักขาพวกแกสักคนให้ได้แม้ว่าจะต้องตายก็ตามรัศมีพลังของเซี่ยวเตียวพวยพุ่งจนจุดถึงจุดที่น่ากลัวเสียงคำรามเกรี้ยวกราดก็ดังกึกก้องขึ้นอีกครั้ง เงายักษ์ปกคลุมเมืองยี่มัวไว้ทั้งเมืองทุกคนมีสีหน้าตกตะลึงเมื่อมองสัตว์อสูรตัวมหึมาบนท้องฟ้าเทพอสูรเพียงพรฟ้ามีชีวิตสมกับชื่อเสียงเลื่องลือร่างกายใหญ่โตน่ากลัวดูราวกับสามารถกลืนกินดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไว้ได้ทั้งดวงยิ่งไปกว่านั้นทุกคนยังรู้สึกว่ารัศมีของเซี่ยวเตียวทรงพลังขึ้นอย่างเห็นได้ชัดขณะที่ร่างขยายขนาดที่จริงแล้วเขาไม่ได้อ่อนด้อยกว่า1 ใน 3ประมุขสำนักหยวนเหมินเลย การเปิดผนึกอักขระประจำเผ่าเป็นทักษะของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าเพื่อเอาชีวิตรอดแม้เขาจะสามารถฟื้นฟูพลังขึ้นมาได้ชั่วคราวโดยใช้วิธีนี้แต่หลังจากนั้นเขาคงจะได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่น้อยเลยชายชราชุดน้ำเงินมองเงาร่างใหญ่โตสีดำบนฟ้าดวงตาจดจ้องพลางอธิบายแผ่วเบา แม้เขาจะฟื้นฟูพลังกลับมาได้แต่ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะทั้งสามคนนั่นด้วยตัวคนเดียวพวกเทียนหยวนจือเป็นจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนแล้วทั้งนั้น อิงซวนจือกำมือแน่นอย่างไม่รู้ตัวเมื่อได้ยินชายชราชุดน้ำเงินเอ่ยแววตาดูซับซ้อนไป พลังสีม่วงดำกระจายเป็นชั้นเมฆหนาบนท้องฟ้าลอยวนรอบร่างและปกคลุมร่างใหญ่โตของเซี่ยวเตียวจนมองเห็นได้เพียงเรือนลาง ข้าว่าแกจะฆ่าเราไม่ได้แม้แต่คนเดียวถึงจะเปิดผนึกอักขระประจำเผ่าแล้วก็ตามเทียนยวนจือมองกลุ่มเมฆสีม่วงดำที่ปกคลุมทั่วท้องฟ้าดวงตาฉายแววมืดครึ้มแต่เขาก็ส่ายหน้าไปมาในทันที งั้นข้าจะร้องดูเสียงร้องแหลมของเซี่ยวเตียวดังไปทั่วครู่ต่อมาหมู่เมฆก็สั่นสะเทือนเปลี่ยนเป็นพระจันทร์เสี้ยวสีม่วงดำขนาดพันศอกลอยอยู่บนฟ้าแผ่พลังอันน่ากลัวออกมาส่งผลให้ความหวาดกลัวผุดขึ้นในใจของคนมอง จันทราเทพอสูรกรงเล็บยักษ์สีม่วงดำพุ่งผ่านชั้นเมฆคว้าพระจันทร์เสี้ยวเอาไว้จากนั้นไม่ได้ชะลอตัวเหวี่ยงพระจันทร์เสี้ยวลงมาอย่างฉับพลันพระจันทร์เสี้ยวพุ่งผ่านห้วงมิติสับลงบนร่างของกลุ่มเหยินหยวนจืออย่างเกรี้ยวกราดปัง พระจันทร์เสี้ยวข้ามผ่านเส้นขอบฟ้าแม้จะอยู่ห่างออกไปหลายพันศอกแต่รอยแตกยักษ์ยังไม่อยากจะเชื่อปรากฏในเมืองยี่มัวชวนให้คนคิดว่าพลังของพระจันทร์เสี้ยวที่หมุนคว้างนั้นน่าสะพรึงเพียงใด เฮ้อเหยินหยวนจือแค่นเสียงเย็นชาออกมาเมื่อมองภาพดังกล่าวเขาสะบัดแขนเสื้อวูบหนึ่งคลื่นเซิงซือก็กรีดร้องออกมาเปลี่ยนเป็นกงจักรยักษ์สีดำขาวบนท้องฟ้าสีดำกับสีขาวปรากฏรวมกันบนกงจักรดูราวกับสัญลักษณ์หยินและหยางเมื่อกงจักรแห่งความเป็นตายก่อตัวขึ้นพระจันทร์เสี้ยวก็พุ่งมาถึงอย่างเกรี้ยวกราดพลังสองสายชนกันอย่างรุนแรงราวกับอุกกาบาตสองดวงตูมเสียงกึกก้องบนฟ้าทุกคนเห็นคลื่นผันผวนมหึมาขนาดสักพันศอกกวาดไปทั่วฟ้าอย่างบ้าคลั่งราวกับน้ำป่าไหลทะลักพริบตาเดียวฟ้าทั้งผืนก็ถล่มทลายรอยแตกสีดำมหึมาเกิดขึ้นราวกับปากของปีศาจ กงจักรแห่งความเป็นตายหมุนกลับเนื่องจากแรงปะทะขณะที่เหยินหยวนจือก็ถูกลูกหลงจนต้องถอยหลังไปสองก้าวทันใดนั้นดวงตาของเขาก็มืดคลึ้มลงเขาเคลื่อนตัวไปปรากฏบนกงจักรแห่งความเป็นตายจากนั้นร่างก็เหมือนจะหลอมรวมกับตัวกงจักรเปลี่ยนเป็นลำแสงสีดำสลับขาวพุ่งตรงไปหาเซี่ยวเตียวอีกครั้งตูมตูมตูมคลื่นความแปรปรวนน่าสะพรึงกลัวกวาดผ่านพื้นฟ้าอย่างต่อเนื่องพระจันทร์เสี้ยวที่หมุนคว้างยังคงโจมตีเหยินหยวนจือการโจมตีครั้งนี้ทำให้คลื่นพลังบางส่วนกวาดเข้าใส่เทียนหยวนจือกับตี้หยวนจือด้วยดูจากกระบวนท่าแล้วเสี่ยวเตียวจงใจจะจู่โจมทั้งสามในครั้งเดียว หลายปีแล้วที่ข้าเพิ่งได้ลงสมรภูมิการต่อสู้ ในเมื่อแกอยากจะเล่นข้าสนองให้เทียนหยวนจือกับตี้หยวนจือมองหน้ากันทันใดนั้นไอเย็นจะเยือกฉายผ่านดวงตาของทั้งคู่เสียงแค่นหัวเราะเย็นชาพวกเขาพุ่งตัวออกไปในเวลาเดียวกันเหาะตรงไปที่สมรภูมิบนท้องฟ้าคลืดเมื่อมีเทียนหยวนจือกับตี้หยวนจือร่วมด้วยกลุ่มเมฆสีม่วงดำบนฟ้าเริ่มสลายด้วยความเร็วอันน่าตกใจร่างใหญ่โตของเซี่ยวเตียวถูกบีบให้ถอยร่นทีละน้อยแม้พลังของเขาจะกลับคืนมาแต่เซี่ยวเตียวก็ยังรับมือทั้งสามโดยลำพังได้ยาก เขาตั้งใจจะสู้กับประมุขหยวนเหมือนทั้งสามด้วยตัวคนเดียวหลิงชิงจู่มองการต่อสู้สะเทือนฟ้าดินจากอาคารที่อยู่ไกลออกไปใบหน้าเย็นชาระเฉยเมยเริ่มมีแววอารมณ์เหตุการณ์ที่เกิดอย่างต่อเนื่องในวันนี้ทำให้แม้แต่คนอย่างนางยังสงบนิ่งได้ยาก ไม่แปลกใจเลยที่เผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าเป็นเผ่าจักรพรรดิในโลกของสัตว์อสูร สาวงามข้างหลิงชิงจู่พยักหน้าอย่างตกตะลึงจากนั้นก็เอ่ยความเห็น ถ้าเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวบางทีเขาคงไม่เกรงกลัวประมุขสำนักหยวนเหมือนเลยแต่การต่อสู้กับสามคนด้วยตัวคนเดียวเป็นเรื่องที่ตึงมือไปจริงๆไม่ว่าเรื่องนี้จะทำให้ดินแดนตงเฉียนอยู่ในความโกลาหลทันทีที่ข่าวกระจายออกไปเจ้าหนุ่มที่ชื่อหลินต้งไม่ใช่เทพเซียนผู้บริสุทธิ์เขามีขุมพลังเพียงเนี่ยผ่านขั้นที่8เท่านั้นแต่ยังก่อพายุได้ขนาดนี้แต่ว่าสำนักหยวนเหมือนคงไม่ปล่อยเขาไปเพราะเรื่องนี้แน่ ซูโยที่อยู่ข้างๆกำมือเล็กไว้แน่นเมื่อได้ยินดวงตาแดงก่ำเล็กน้อยหลังอ้ำอึ้งครู่หนึ่งนางก็เอ่ยออกมา พี่ใหญ่หลินต้งจะไม่ตายที่นี่หรอกเจ้าค่ะ แม้นางจะรู้ดีว่าหลินต้งกำลังเผชิญอันตรายแบบไหนนางก็ยังดื้อดึงและเชื่อมั่นในตัวของชายหนุ่มที่สร้างปาฏิหาริย์ได้อย่างต่อเนื่องว่าจะไม่ตายง่ายๆด้วยน้ำมือของสำนักหยวนเหมือนหรอกหลิงชิงจู่มองซูโยที่ดวงตาแดงก่ำพร้อมกับท่าทีดื้อดึงนาทีต่อมารอยยิ้มสะกดใจทุกคนก็เผยภายใต้แพร่คลุมที่พร้อมกับพยักหน้า พวกเจ้าสองคนนี่ สาวงามมองทั้งสองอย่างจนใจสายหน้าไปมาคนที่สู้กับหลินต้งครั้งนี้ไม่ใช่จอมยุทธธรรมดาพวกเขาคือประมุขสำนักหยวนเหมินทั้งสามและเป็นจอมยุทธตัวจริงของดินแดนตงเฉียน เขารู้ดีว่าตัวเองสู้กับเทียนหยวนจือไม่ได้แต่ทำไมยังทำแบบนี้นะอิงส่วนจือพึมพำขณะมองเซี่ยวเตียวลงไปในสภาพเสียเปรียบบนท้องฟ้าชายชราชุดสีน้ำเงินขมวดคิ้วดวงตากวาดไปยังกลุ่มเมฆสีม่วงดำที่ปกคลุมไปทั่วอึดใจม่านตาก็หดเกร็งเขาจ้องมองจุดจุดหนึ่งที่เบื้องหลังเซี่ยวเตียวเขม็งชั้นเมฆสีม่วงดำกระจายตัวบริเวณนั้นแต่ยังมีคลื่นพลังลึกลับเบาบางแผ่ออกมาจากชั้นเมฆนี้อีกด้วย เขาไม่ได้คิดจะสู้กับกลุ่มเทียนหยวนจือชายชราชุดน้ำเงินดวงตาเป็นประกายเอ่ยความเห็นขึ้น เหมือนว่าเขาจะเตรียมการอะไรบางอย่าง ดวงตาของอิงซวนจือเพ่งไปเมื่อได้ยิน เขาสังเกตเห็นกลุ่มเมฆสีดำเรือนรางเช่นกัน จากนั้นมือทั้งคู่ก็กำแน่น นั่นคลื่นพลังเคลื่อนย้าย เขาตั้งใจจะหนีไปพร้อมกับหลินต้งและเซี่ยวเหยียน ใช่ ถ้าเขาเอาชีวิตเดิมพันจริงๆ เขาจะสามารถฆ่าหนึ่งในสามประมุขสำนักหยวนเหมินได้ แต่หลินต้งกับเซี่ยวเหยียนก็จะหนีจากหายนะนี้ได้ลำบาก ชายชราชุดสีน้ำเงินพยักหน้า เขาสู้กับเทียนหยวนจือเพื่อไม่ให้พวกนั้นเห็นคลื่นการก่อสร้างค่ายกล ใช่ ข้าหวังว่าเขาจะทำได้สำเร็จ อิงซวนจือกำมือแน่น ชัดว่าเขาไม่ต้องการให้หลินต้งตายในที่แบบนี้เช่นกัน ปัง เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง ร่างของเซี่ยวเตียวถอยหลังในทันทีโดยเปลี่ยนร่างกลับเป็นมนุษย์ ดวงตาขึมลงเมื่อมองกลุ่มของเทียนหยวนจือบนฟ้าที่อยู่ไกลออกไป จากนั้นก็สะบัดแขนเสื้อ พลังสีม่วงดำกระจายออก คว้าร่างหลินต้งกับเซี่ยวเหยียนถอยกลับเข้าไปในกลุ่มชั้นเมฆดำอย่างรวดเร็ว วาบ แสงในชั้นเมฆจางหายอย่างรวดเร็วเมื่อทั้งสามกระโจนเข้าไป ค่ายกลใหญ่บิดเบี้ยวปรากฏขึ้น ค่ายกลเคลื่อนย้ายเหรอ เมื่อพวกเทียนหยวนจือเห็นก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ข้าจะควบคุมค่ายกล เราอยู่ในดินแดนตงเฉียนไม่ได้อีกแล้ว กระบวนท่าบนมือของเซี่ยวเตียวเปลี่ยนแปลงฉับพลัน ทันใดนั้นค่ายกลขนาดใหญ่ก็หมุนควงด้วยความเร็วสูงคลื่นพลังรุนแรงแผ่ออกมาอย่างบ้าคลั่งหลินต้งหน้าซีดเมื่อเห็นใบหน้าเคร่งขรึมของเซี่ยวเตียว เขาสัมผัสได้เลยว่ารัศมีพลังของอีกฝ่ายกำลังอ่อนลงอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าพลังของเซี่ยวเตียวเริ่มหดหายไป ถ้าพลังของเซี่ยวเตียวหมดลงอย่างสมบูรณ์ พวกเขาก็จะไม่มีโอกาสได้หลบหนีอีกเลย คิดหนีเหรอ จะง่ายแบบนั้นเชียวเหรอ กลุ่มของเทียนหยูจือแค่นเสียงเย็นชาและลงมือโจมตีพร้อมกัน พลังงานมหาศาลแหวกท้องฟ้าซัดเข้าที่ค่ายกลอย่างรุนแรง ดูเหมือนถ้าค่ายกลเคลื่อนย้ายที่เซี่ยวเตียวสร้างขึ้นด้วยความยากลำบาก คงจะถูกทำลายลงในพริบตาถ้าถูกพลังนี้ซัดเข้า ไอ้เวร ดวงตาของเซี่ยวเตียวกลายเป็นสีแดงฉานเมื่อเห็นการโจมตีทั้งสามพุ่งเข้ามา เขากำลังจะควบคุมค่ายกลจึงไม่สามารถเบนความสนใจไปรับมือการโจมตีนี้ได้ ข้าจะหยุดพวกมันเอง เสียงคำรามดังออกจากปากพยัคฆ์สีดำเมื่อมของเซี่ยวเหยียนทันใดนั้นร่างเขากลายเป็นลำแสงสีดำพุ่งตรงไป ดูเหมือนเขาตั้งใจจะสละชีวิตเพื่อหยุดการโจมตีเอาไว้พรัวแต่ร่างร่างหนึ่งก้าวมาขวางก่อนที่เซี่ยวเหยียนจะพุ่งตัวออกจากค่ายกล จากนั้นก็ถีบใส่จนเซี่ยวเหยียนกระเด็นกลับเข้าไปในค่ายกล และใช้พลังที่เหลือพุ่งตัวออกจากค่ายกล พี่ใหญ่ เซี่ยวเหยียนกับเซี่ยวเตียวมองร่างที่พุ่งออกไปและตะลึงไปครู่หนึ่ง ดวงตาทั้งสองกลายเป็นสีเลือดแดง หลินต้งลอยอยู่บนท้องฟ้า แววตาไปหวาดหวั่นจับจ้องไปกับการโจมตีน่าสะพรึงที่แหวกอากาศตรงมาหา ก่อนที่การโจมตีนี้จะถึงตัว แรงกดดันน่ากลัวก็ส่งผลให้มิติรอบร่างของหลินต้งส่งสัญญาณบิดเบี้ยว การโจมตีพร้อมกันของประมุขสำนักหยวนเหมินเป็นพลังที่สามารถทำให้หลินต้งหมดหนทางหนีทีไร่และตายไปได้ตลอดกาล แม้จะรู้ดีว่าตัวเองราวกับตั๊กแตนที่พยายามหยุดรถม้าทั้งคันแต่เขาก็ไม่ลังเลการเปิดใช้ค่ายกลต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งดังนั้นต้องมีใครสักคนออกมาสกัดการโจมตีนี้เอาไว้ไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีใครรอดชีวิตเลย วาบค่ายกลแสงขยายตัวอย่างรวดเร็วในฝ่ามือของหลินต้งอีกครั้งจากนั้นเขาก็อ้าปากแสงสีแดงฉานกวาดออกมาเปลี่ยนเป็นหม้อกลั่นปกป้องร่างเขาเอาไว้ข้างใน วาบวาบลำแสงอัดแน่นด้วยพลังสลายตัวพุ่งออกมาจากนั้นปะทะเข้ากับการโจมตีน่าสะพรึงยิ่งใหญ่อย่างหนักหน่วงต่อหน้าสายตาคนจำนวนมาก แม้ว่าพลังจะมีเอกลักษณ์แต่ก็ยังมีช่องว่างไม่ต่างจากมดตัวหนึ่งและภูเขาเมื่อเทียบกับการจู่โจมของสามประมุขสำนักหยวนเหมินดังนั้นลำแสงจึงทนได้เพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะสลายไปอย่างสิ้นเชิงตูมลำแสงสลายพร้อมกับการโจมตีทรงพลังมาถึงในที่สุดก็ปะทะอย่างจังเข้ากับหม้อกลั่นสีแดงสดทันใดนั้นเสียงโลหะดังกังวานไปทั่วฟ้าวงคลื่นแสงแดงฉานแผ่ออกมาอย่างรวดเร็วหลังจากเกิดเสียงดังสนั่นทุกคนเห็นรัศมีของหม้อกลั่นสีแดงดับลงในที่สุดก็ส่งเสียงวูบกลายเป็นลำแสงพุ่งกลับไปในร่างของหลินตงอึกหลินตงรับแรงปะทะที่ส่งมาจากหม้อกลั่นโลหิตสดพ่นออกมาคำใหญ่ใบหน้าที่ซีดขาวเป็นทุนเดิมกลับซีดลงอีกหลายส่วนเห็นได้ชัดว่าหลินตงไม่สามารถสกัดการโจมตีจากประมุขทั้งสามได้เลยแม้จะใช้อาวุธล้ำฟ้าขั้นปราณที่สุดแล้วก็ตาม หลินต้งไม่มีเวลาจะถอยหนีเมื่อกระอักเลือดออกมาเขารู้สึกถึงมิติรอบตัวแสดงอาการแข็งตัวจากนั้นคลื่นพลังน่ากลัวก็สาดออกมาห่อหุ้มร่างของเขาเอาไว้ กรอบร่างของหลินต้งเหมือนจะบิดเบี้ยวไปฉับพลันภายใต้การกราดกรอนของพลังน่ากลัวนั้นเลือดสดไหลซึมออกจากทุกรูขุมขนอย่างรุนแรงลักษณะของเขาในตอนนี้บอกได้เลยคำเดียวว่ากำลังจะกลายเป็นเนื้อสับแล้ว อ้อยออกความเจ็บปวดรุนแรงแล่นลิ้วไปทั่วร่างหลินต้งแม้จะพยายามข่มกั้นก็อดไม่ได้ที่จะคำรามด้วยความเจ็บปวดเลือดไหลซึมออกมาอย่างต่อเนื่องราวกับว่าร่างของเขาถูกสร้างขึ้นจากกองเลือดกลุ่มของเหยินหยวนจือมองภาพนี้ที่อยู่ไกลออกไปบนท้องฟ้าด้วยอาการไม่แยแสดวงตาไร้แววเมตตาไม่มีแม้กระทั่งความสงสารสักริ้วหนึ่ง ภายในค่ายกลเบื้องหลังของหลินต้งดวงตาของเซี่ยวเหยียนกับเซี่ยวเตียวกลายเป็นสีแดงเลือดร่างพยัคฆ์สีดำของเซี่ยวเหยียนส่งเสียงคำรามรากยาวก้องท้องฟ้าเสียงอัดแน่นด้วยความขมขื่นตูมคลื่นความเจ็บปวดแล่นลิ้วเข้าไปในจิตใจของหลินต้งอย่างบ้าคลั่งเขารู้สึกได้ถึงประตูแห่งความตายในตอนนี้แม้ว่าพลังกายของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามการโจมตีนี้อยู่เหนือขีดจำกัดที่ร่างกายเขาจะทนได้เขาได้ยินเสียงกระดูกทั่วร่างส่งเสียงแตกแดงรั่นดังรั่นนะครับสายตาของหลินตงถูกปกคลุมด้วยเลือดจนพร่ามัวความรู้สึกหมดแรงและอับจนปัญญายังไม่เคยเป็นมาก่อนวนเวียนอยู่ภายในใจ นี่ ข้าต้องตายที่นี่จริงๆเหรอ เสียงรำพึงดังขึ้นในใจหลินต้งสติสัมปชัญญะเริ่มหลุดลอยทีละน้อย วาบวาบแต่ขณะที่หลินต้งกำลังจะหมดสติอย่างสมบูรณ์คลื่นมังกรฟ้าที่อยู่ในจุดตันเถียนก็ระเบิดขึ้นมาเฉียบพลันคลื่นมังกรฟ้าปะทุเปรี้ยๆกระจายตัวออกอย่างรวดเร็วปกคลุมร่างหลินต้งยิ่งกว่านั้นยังแล่นไปตามเส้นสายที่บิดงอและกระดูกที่หักของหลินต้งด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์โค ละลอกคลื่นมังกรลูกแล้วลูกเล่าแล่นเข้าไปตามเนื้อหนังของหลินต้งอย่างต่อเนื่องพลังงานนี้มักจะถูกข่มเอาไว้มาก แม้แต่หลินต้งยังดูดซับไว้เพียงเล็กน้อยแต่ตอนนี้คลื่นมังกรฟ้าหลอมรวมเข้ากับร่างหลินต้งเองภายใต้การแรงกดดันสะพรึงจากภายนอกทำให้ร่างของเขาแข็งแกร่งมากขึ้นจนทนทานต่อแรงกดดันภายนอกได้แสงสีเขียวสว่างปะทุขึ้นบนร่างของหลินต้งอีกครั้งจากนั้นทุกคนก็เห็นว่าร่างหลินต้งเริ่มขยายและสั่นไหวครู่ต่อมาแสงสีเขียวระเบิดออกตามด้วยเสียงมังกรคำรามสถานวิญญาณดังออกมาจากภายในเสียงมังกรดังก้องก็มองเห็นมังกรมรกตราว10 กระสอบปรากฏตัวขึ้นภายในร่างนั้นแผ่กลิ่นอายมังกรออกมาเข้มข้นนี่ไม่ใช่กลิ่นอายธรรมดาเลยมีเพียงจอมยุทธเผ่ามังกรระดับสูงเท่านั้นที่จะสามารถส่งคลื่นมังกรฟ้าเช่นนี้ออกมาได้แม้ว่าคลื่นมังกรฟ้านี้จะอ่อนแอเมื่อเทียบกับของแท้แต่คลื่นพลังที่ส่งออกมาเป็นของจริงอย่างแน่นอน ไอ้บ้านี่ฝึกวรยุทธ์อะไรกันแปลกประหลาดมากที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นมังกรมรกตสายเลือดบริสุทธิ์เช่นนี้ได้เยินหยวนจือขมวดคิ้วและออกความเห็นกับภาพนี้ แต่ไม่ว่ามันจะงัดลูกเล่นอะไรมาใช้ก็ไม่มีทางหนีการโจมตีรอบนี้ไปได้หรอกไอเยือกเย็นฉายในดวงตาของเหยินหยวนจือยิ่งหลินต้งกระโดดเด่นเท่าไหร่จิตสังหารในใจเขายิ่งข้นครักความอัปยศที่หลินต้งได้รับในวันนี้สร้างความจงเกียรติจงชังต่อสำนักหยวนเหมินฝังรากลึกหากปล่อยให้หนีไปได้ชายหนุ่มจะกลายเป็นศัตรูที่ทรงพลังและกลายเป็นสิ่งที่น่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าโจทงอย่างแน่นอนเพราะพรสวรรค์ที่มีตอนนั้นบางทีแม้แต่พวกเขาก็คงรู้สึกปวดหัวหนึบขึ้นมามังกรมรกตปรากฏภายในกลุ่มแสงสีเขียวขดตัวอย่างรวดเร็วแสงสีเขียวแรงกล้าพวยพุ่งบนเกล็ดมังกรพยายามคงอยู่ต่ออีกเล็กน้อยเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีน่าสะพรึงเช่นนี้คลื่นมังกรฟ้าในร่างหลินต้งปะทุอย่างสมบูรณ์ในนาทีวิกฤตส่งผลให้วิชามังกรมรกตเทวะที่เขาฝึกฝนมีพลังเพิ่มขึ้นอีกครั้งร่างกายเป็นมังกรมรกตความแข็งแกร่งนี้ชัดเจนยิ่งกว่าแต่ก่อนมากปังปัง แม้ว่าจะเป็นเช่นนี้แต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่หลินต้งจะสามารถต้านรับพลังโจมตีดังนั้นมังกรมรกตที่หลินต้งกลายร่างไปจึงจบลงด้วยความพ่ายแพ้เมื่อเผชิญหน้ากับพลังน่ากลัวที่ทะลวงอากาศเข้ามาขณะที่เกล็ดบนล่างของมังกรนั้นแตกละเอียดทีละเกล็ดละเกล็ด ภายในเวลาสั้นๆร่างมังกรมรกตก็ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ทุกคนในเมืองยี่มัวต่างรู้สึกตะลึงดวงตาจำนวนหนึ่งเปลี่ยนเป็นมืดครึ้มยางมองไปที่มังกรมรกตพวกเขาไม่คิดเลยว่าจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่8จะสามารถทนต่อการโจมตีของประมุขสำนักหยวนเหมินทั้ง3ได้นานขนาดนี้แม้ว่าจะไม่ได้ใช้พลังเต็มอัตราแต่ก็ยังเห็นถึงความแตกต่างสุดขั้วระหว่างทั้งสองฝ่ายอยู่ ถ้าชายคนนี้ไม่ตายสำนักหยวนเหมินพบหายนะในอนาคตอย่างแน่นอนจอมยุทธตาแหลมบางคนมีสีหน้าจริงจังเมื่อมองหน้ากันความคิดนี้ผุดขึ้นในใจจากความเหี้ยมหาญที่หลินต้งแสดงไว้ก็ดูเหมือนว่าเวลาผ่านไปเขาคงก้าวผ่านโจทงจากสำนักเต๋าที่เคยสั่นสะเทือนดินแดนตงเฉียนแล้วย้อนกลับไปตอนนั้นโจทงก็บุกเดี่ยวเข้าไปในสำนักหยวนเหมินฆ่าผู้อาวุโสไปถึง3คนถ้าหลินต้งรอดชีวิตล่ะจะเกิดอะไรขึ้น แค่คิดภาพเหตุการณ์ที่ทุกคนรู้สึกขนพองสยองเกล้าก็ปรากฏขึ้นมาแล้วตูมกระทั่งคนมุงยังมีความคิดเช่นนี้กลุ่มของเทียนหยวนจือจะมีความคิดไม่ต่างกันแววตาพวกเขาสาดประกายเย็นเยือกเบาบางแม้จะไม่ว่ากระบวนท่าโจมตีอีกครั้งแต่ทั้งสามก็เพิ่มพลังเข้าไปโจมตีหลินต้งอีกหลายส่วนตูมตูมตูมแสงสีเลือดปะทุบนร่างของมังกรมรกตเกรดปลิวว่อนแสงในดวงตาของมังกรมรกตอ่อนลงอย่างรวดเร็วปัง คลื่นพลังโจมตีน่าสะพรึงอีกลูกหนึ่งกวาดผ่านอากาศซัดที่ร่างมังกรมรกตอย่างไร้ปานีไกลออกไปอิงสวนจือกำมือแน่นเมื่อเห็นภาพนี้เขาเอ่ยด้วยเสียงทุ้มต่ำ ผู้อาวุโส จงสนับสนุนข้าด้วยช่วยเข้าขัดขวางในครั้งนี้ด้วย ข้าต้องการส่งเขาออกไปจากที่นี่ชายชราชุดน้ำเงินอึ้งไปเมื่อได้ยินจากนั้นก็พยักหน้าอย่างเงียบๆปัง การโจมตียิ่งใหญ่เร้าออกจากฝ่ามือของอิงซวนจือกับผู้อาวุโสสูงสุดในที่สุดก็พุ่งผ่านมิติทำลายพลังน่าสะพรึงที่กำลังจะซัดร่างมังกรมรกตการขัดขวางฉับพลันของอิงซวนจือกับผู้อาวุโสปกคลุมความวุ่นวายไปทั่วบริเวณ อิงซวนจือแกทำอะไรเหยินหยวนจือร้องออกมาอย่างเกรี้ยวกราด เป็นผู้ใหญ่ก็ควรรู้จักให้อภัยและลืมความแค้นเหยินหยวนจือพวกเจ้าไม่ทำเกินไปหน่อยเหรออิงซวนจือตะโกนเสียงเย็น ตัดหวายแต่ยังคงหนามหน่อแกคิดว่าสำนักหยวนเหมินไม่เด็ดขาดขนาดนั้นเชียวเหรอสำนักหยวนเหมินไม่อยากเห็นเหตุการณ์อย่างโจทงเกิดขึ้นซ้ำสองหรอกเทียนหยวนจือขมวดคิ้วร้องบอกรั่น พวกเจ้าหยุดเขาไว้ ข้าจะทำร้ายค่ายกลเอง ได้เลยเหยินหยวนจือกับตี้หยวนจือพยักหน้าเมื่อได้ยินคำพูดของเทียนหยวนจือปัง ทั้งสามก้าวเท้าไปข้างหน้าเมื่อพูดจบเหยินหยวนจือกับตี้หยวนจือเคลื่อนตัวสกัดการโจมตีของอิงซวนจือกับชายชราในทันทีอีกฝั่งเทียนหยวนจือก็มองเหรียญต้งด้วยสีหน้าเฉยเมยจากนั้นก็กำมือลำแสงสีดำขนาดพันศอกที่อัดแน่นด้วยคลื่นเซิ่งสื่อก็พุ่งออกจากมืออย่างรวดเร็วบอกได้เลยว่าครั้งนี้เทียนหยวนจือไม่ออมมือแล้วเขาต้องการทำลายพวกหลินต้งให้สิ้นซากในการโจมตีเพียงครั้งเดียวคลืดลำแสงเหมือนจะทะลุสวรรค์ได้พุ่งตรงไปหากลุ่มหลินต้งด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์มิติทำลายตัวลง ทุกที่ที่คลื่นพลังนั้นพุ่งผ่านมังกรมรกตเป็นร่างที่หลินต้งบิดถอยกลับไปในค่ายกลดวงตาเสี้ยวเตียวแดงก่ำพยายามเร้าพลังค่ายกลเพื่อเคลื่อนย้ายและหลบหนีไปก่อนการโจมตีจะมาถึงแต่ลำแสงรวดเร็วเหลือเกินพริบตาก็อยู่เหนือค่ายกลแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น สีหน้าของเซี่ยวเตียวบิดเบี้ยวพร้อมกับเสียงคำรามต่ำดำออกมาจากปาก มิติรอบตัวเริ่มซ้อมกันเพิ่มขึ้นหลังจากที่เสียงกระจายออกไป ขณะที่ลำแสงจำนวนมากพุ่งตรงไปร่างของทั้งสามพี่น้อง คิดหนีเหรอ เสียงเย็นชาออกดังออกจากปากเทียนหยวนจือเมื่อลำแสงพุ่งมาคือมานั้นพุ่งตรงไป จากลำแสงอีกสายหนึ่งก็พุ่งออกไปอย่างไร้ปานี ปัง จู่ๆรอยแยกขนาดหมื่นศอกปรากฏเมื่อลำแสงกำลังจะซัดเข้าที่ค่ายกลกรงเล็บมังกรสีเขียวที่สามารถกำเมืองยี่มัวได้ทั้งเมืองก็กวาดออกมาจากมิติบทขยี้ลำแสงต่อหน้าสายตาตกตะลึงของทั้งสามคน และตกตะลึงของทุกคนนับไม่ถ้วน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 6 นะครับ เรียบร้อยแล้วอีกแล้ว แล้วมือมังกรมันออกมาจากมิติเป็นใครจากไหนหนอใครจะไปช่วยกันอีกแล้ว แม่ค้างคาจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ